ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ดเช้านี้ขอเสนอหารัยังไงอูไนรับความท้าทายใหญ่ฟื้นฟูแรชฟอร์ดนะ เมื่องานนี้อูไนเอเมรี่นะฮะกุนซือแอสตันวิลล่าได้กล่าวว่าเขาเองนั้นกำลังเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในการช่วยฟื้นฟูฟื้นคืนฟอร์มมาคัสแรชฟอร์ดแต่ก็พร้อมที่จะใช้ประโยชน์จากศักยภาพของนักเตะในครั้งนี้โดยกองหน้ารายนี้ถูกยืมตัวมาจากคณะของฝั่งแมนยูช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยมีเงื่อนไขในการซื้อขาดประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยแรชฟอร์ดเองที่ไม่ได้ลงเล่นมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมถูกวิจารณ์จากโรเบน อาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูโดยนายใหญ่ชาวโปรตุเกสเองนั้นได้กล่าวบอกว่าเขาไม่สามารถทำให้นักเตะเห็นวิธีการคิดของฉันเองได้ซึ่งดาวเตะวัยสิบแปดรายนี้ซึ่งทำไปแล้วมากถึง เจ็ด ประตูจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกมให้กับทางของฝั่งแมนยูในฤดูกาลนี้ซ้อมได้ดีในช่วงสัปดาห์นี้และก็อาจอยู่ในทีมที่จะพบกับทางของฝั่งสเปอร์ใน เอฟ เอ คัพรอบสี่ที่วิลล่าพาร์คในช่วงวันอาทิตย์นี้โดยความท้าทายของผมกับเขาเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ความท้าทายของเขากับเราเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเอเมรี่ได้กล่าว ผมเองนั้นไม่อยากจะรู้เหตุผลที่เขาออกจากคณะของฝั่งแมนยูแต่ผมเองก็มีความสุขมากที่มีเขาที่นี่นะและเขาก็มีความสุขมากที่จะพยายามหาประโยชน์และก็ช่วยให้เขาเนี่ยฟื้นคืนฟอร์มการเล่นของเขาเองทั้งในระดับส่วนตัวและก็ระดับทีมโดยการสนทนาที่ผมมีกับเขาในการสนทนาเนี่ยเป็นเรื่องปกติเป็นอย่างมากกับผู้เล่นและก็โค้ชโดยพูดถึงเรื่องของฟุตบอลผมต้องการเพียงฟุตบอลที่ดีที่สุดจากเขาในครั้งนี้เพียงแค่ฉะนั้นผมคิดว่าเขามีศักยภาพที่จะใช้ประโยชน์ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างมากโขเลยทีเดียวเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาละยังไงแม็กไกวร์โล่งผีงัดฟอร์มครึ่งหลังพลิกเฮนะเมื่องานนี้แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับกองหลังของฝั่งแมนยูเองก็ดีใจที่ทีมเล่นได้ดีในครึ่งหลังจนแซงชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง คว้าตั๋วในการเข้าสู่รอบ เอฟ เอ คัพโดยแมนยูเองเริ่มต้นครึ่งแรกได้ค่อนข้างจะแย่นะฮะและก็เป็นฝ่ายตามหลังเลสเตอร์ซิตี้ไปก่อนทว่าครึ่งหลังเนี่ยยิงตามตีเสมอได้จากด้านของโจชัวเซอร์ซีและก็ได้ประตูชัยช่วงทดเจ็บจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่โขกประตูใส่ทีมเก่าในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยแม็กไกวร์เนี่ยเปิดใจหลังผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายบอกว่าเป็นการเปิดเกมที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเราทำได้ดีขึ้นเยอะในครึ่งหลังส่วนครึ่งแรกเนี่ยไม่ได้ใกล้เคียงว่าจะดีพอเราเล่นกันช้าและก็ไม่ได้ลุยกันจริงจังเราสมควรตามหลังในครึ่งนี้แล้วและก็ช่วงพักครึ่งในครั้งนี้ ผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ยเราออกมาด้วยจังหวะการเล่นที่ตื่นตัวกว่าเดิมเป็นอย่างมาก เราขึงเกมได้ และก็รู้สึกได้จริงๆว่าจะเอาชนะได้ และก็ขอบคุณเลยนะ ที่ผมส่งบอลเข้าประตูไปได้ในครั้งนี้ โดยประการหลังจอมเสยผมยังได้กล่าวผมได้กล่าวชมนะฮะอาเรอันโดกานาโชที่ทำผลงานได้ดี หลังลงเล่นเป็นสำรองบอกว่า ผมคิดว่าเขาเนี่ยสร้าง อิมแพค ครั้งใหญ่ได้ เขามักจะทำได้เสมอเวลาที่ลงสำรอง ดังนั้นต้องให้เครดิตนี้กับเขาเลยทีเดียวนะอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอาโมริมไม่โอเค ฟอร์มผีแต่ว่าดีที่เข้ารอบไปนะ เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะบริเวณอาโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนั้นยอมรับว่าทำผลงานได้ไม่ดีในเกมที่แซงชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพโดยเลสเตอร์ซิตี้เองได้ประตูออกนำไปก่อนจากหน้าของบ๊อบบี้เดอะคาโดวาริชในช่วงท้ายครึ่งแรก แต่ช่วงครึ่งหลังแมนยูก็มาฮึดนะฮะในการยิงคืน สอง ลูกรวดนะครับจากโจชัวเซอร์ซีและก็แม็กไวทำให้ชนะไป สองต่อหนึ่ง ผ่านเข้าไปสู่รอบที่ ห้า หรือว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในครั้งนี้ได้สำเร็จ โดยอโมริมได้กล่าวหลังเกมบอกว่าเราต้องเชื่อมั่นจนถึงวินาทีสุดท้าย แต่เกมเกมนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฟอร์มเฟอร์กี้ไทม์เลย ผมคิดว่าฟอร์มการเล่นของเราเองนั้นยังต้องปรับปรุงอีกมากมาย ทั้งตอนครองบอลและก็ไม่ได้ครองบอล เราเองนั้นไม่มีพลังงานกันเลยนะฮะ โดยเฉพาะในครึ่งแรก แต่ว่าพอเข้าสู่ครึ่งหลังแล้ว เราเริ่มเล่นดีนะฮะ ดีขึ้น แล้วก็เร็วขึ้น แล้วก็เก็บบอลจังหวะสองได้ดี ดีขึ้น เรากลับมาได้ในท้ายที่สุด ซึ่งก็ถือเป็นผลงานการแข่งขันที่ดี แต่ฟอร์มการเล่นยังคงไม่ดีพอ โค้ชต้องเป็นคนรับผิดชอบอันดับแรก ถ้าทีมเล่นไม่ดีหรือว่าพัฒนาไม่ได้ มันก็เป็นความรับผิดชอบของผม แต่เราเองมาที่นี่เพื่อจะทำงาน วิเคราะห์เกม และก็พยายามจะแก้ไขให้ดีขึ้น นัดต่อไปในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไง ออฟไซด์ไทม์นะฮะ นาบรุษจวกไลแมน ไม่เห็นได้ยังไง แม็กไกวมันล้ำหน้านะ เมื่องานนี้บรูซฟานิโตรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ตำหนิการทำหน้าที่ของไลแมน ที่นั้นปล่อยให้จังหวะทำประตูชัย ช่วงทดเจ็บของแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นประตูเขาดังที่เห็นชัดเจนเลยนะว่ายืนล้ำหน้าในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้บรูซฟานิโตรอยนะครับผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ออกโรงจ้วกผู้ช่วยผู้ตัดสินที่ไม่ยอมยกธงล้ำหน้าจังหวะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สองต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้กำลังจะจบลงด้วยผลเสมอกันไป หนึ่งต่อหนึ่ง และต้องเล่นต่ออช่วงต่อเวลาพิเศษ และแล้วนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม จากจังหวะได้ลูกฟรีคิกฝั่งซ้าย ซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันเดส เปิดบอลไปที่เสาไกล และก็เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มงย้อนสอนเข้าไปอย่างเด็ดขาด ส่งให้ผีแดงนั้นพลิกกลับขึ้นมานำสองต่อหนึ่ง และก็คว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้แบบหวุดหวิดนะ อย่างไรก็ตามจากภาพช้าข้างทีวีแล้วทางนั้นจะเห็นได้เลยนะว่าแม็กไกวร์เนี่ยล้ำหน้าอย่างชัดเจน แต่เนื่องจากว่าในรอบนี้ไม่มี วี อาร์ ทำให้แมนยูได้ประโยชน์ไปเต็มๆ โดยฟานิโตรอยก็ยอมรับว่าไม่อยากจะเชื่อที่ไลน์แมนไม่เห็นจังหวะดังกล่าวขณะที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุด้วยซ้ำไป ซึ่งงานนี้ตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็ฝั่งแมนยูเองก็ได้กล่าวผ่าน ไอ ที วี รายการโทรทัศน์อังกฤษบอกว่าเราไม่ได้แพ้ในช่วง Fergie Time แต่เราแพ้ในช่วง Offside Time นะส่วนด้านบรอยคีนอดีตกัปตันทีมผีแดงก็จัดการเฉ่งยับไลน์แมนที่ทำผิดพลาดมหันต์ในจังหวะนี้ นี่คือการตัดสินใจที่ห่วยแตก เราพูดคุยกันในเรื่องของ วี อาร์ แล้ว ซึ่งถ้ามันมีในเกมเกมนี้ และควรจะมี อย่างไรก็ตามนะฮะ ผู้กำกับเส้นเองต้องเห็นจังหวะนี้ ที่มันทำให้แมนยูนั้นรอดตายในค่ำคืนวันนี้ นั่นเองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็เป็นว่าบรุษนั้นก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอาโมริมสาดวาทะเด็ดหลังจากที่แมนยูแซงชนะเลสเตอร์ชมหนึ่งแข้งเป็นพิเศษในครั้งนี้ โดยรูเบนอาโมริมนะฮะกุนซือของฝั่งแมนยูเองอันนั้นก็ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ผ่านเข้าสู่รอบ ห้า เอฟ เอ คัพในครั้งนี้ได้สำเร็จนะ ซึ่งรูเบนอาโมริมผู้จัดการทีมพิทักษ์ปีศาจแดงแมนยูระบุว่าการที่ต้นสังกัดแซงเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ช่วงทดเจ็บไป สองต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ สี่ เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่ได้เกี่ยวกับเฟอร์กี้ไทม์แต่อย่างใด แต่เป็นเพราะมีความเชื่อใจจนเกมจนจบเกมพร้อมกับชื่นชมอาเรอันโดกานาโชหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในครั้งนี้ โดยอโมริมได้กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเฟอร์กี้ไทม์เลย แค่เราต้องมีความเชื่อจนถึงนาทีสุดท้าย ครึ่งแรกเองนั้นเราอาจจะเล่นกันไม่มีพลังเลย ฉะนั้นครึ่งหลังเราเล่นกันได้ดีขึ้นนิดหน่อย มีความเร็วมากขึ้น ชนะบอลจังหวะสอง จากนั้นเราเองก็พลิกสถานการณ์กลับมาได้ ผลการแข่งขันก็ออกมาดี แต่ไม่ใช่ฟอร์มการเล่นที่ดี พูดถึงกานาโชเองนั้น เราต้องการผู้เล่นอย่างกานาโช เขาคนนี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก และเขาเปลี่ยนแปลงเกมในวันนี้ของเราได้ เรามีความสุขกับเขา กานาโชคนนี้บอกได้เลยนะว่าสร้าง อิมแพค ให้กับทางทีม ในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เขาทำได้เสมอเมื่อลุกจากมานั่งสำรองที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ อ่าแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่เรียกว่าแมนยูของเรานะฮะกลับมาชนะอีกครั้ง นี่ครับเขาเรียกว่าแมนยูของจริง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ นี่มันแบ็กซ้ายชัดๆ แฟนแมนยูโคตรจะงงเมื่ออโมริมจับเดอร์กูเล่นเป็นแบ็กขวาได้ยังไง เมื่อบริเวณอโมริมนายใหญ่แมนยูสวมบทอินดี้ด้วยการจับแพทริกเดอร์กูนะฮะเล่นปีกแบ็กขวาทั้งที่เขาเองนั้นถนัดแบ็กซ้ายในเกมที่ปะทะเลสเตอร์ในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่ที่ผ่านมา โดยแฟนบอลแมนยูโตคาใจในความคิดของโรเบน อาโมริม ผู้จัดการทีมที่ตัดสินใจส่งแพทริกเดอร์กูฟูลแบ็กตัวใหม่ลงเล่นในเกมตัวจริงในตำแหน่งแบ็กขวาทั้งที่ถนัดเท้าซ้ายในเกม เอฟ เอ คัพพบกับทางด้านของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้โดยปีศาจแดงเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเดอะฟ็อกโดยหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของแมตช์นี้ก็คือการลงสนามเปิดตัวของแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กหลังย้ายมาร่วมทัพช่วงโค้งสุดท้ายตลาดพ่อค้าแข้งรอบสองช่วงเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามที่ทำให้สาวกเรดอาร์มี่อึ้งยิ่งกว่านั้นก็คือการที่อโมริมจับเดอร์กูไปยืนเป็นแบ็คขวาและก็เลือกดิเอโก้ดาโรดซึ่งเองนั้นถนัดเท้าซ้ายไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายเหมือนเดิมโดยงานนี้แฟนผีโปรเจกต์ถึงกับต้องโพสต์ตั้งคำถามผ่านทางด้านของสื่อสังคมออนไลน์ถึงความอินดี้ของนายใหญ่ชาวโปรตุเกสในครั้งนี้เลยทีเดียวโดยแฟนบอลคนแรกได้โพสต์ว่าเดอร์โกนั้นเล่นแบ็คขวาส่วนดาโลดเล่นแบ็คซ้ายสโมสรนี้ไม่กลับมาจริงจังอะไรอีกแล้วใช่ไหมในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ